บริษัท HONDA นะครับได้มีการเปิดพื้นที่ให้วัยรุ่นภาคใต้ ร่วมสร้างสรรค์ Content ถ่ายทอดความเป็นตนเอง ในงานติด TRENDFEST หาดใหญ่บรรยากาศนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับ ที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีการจัดงานที่ชื่อว่าติด TRENDFEST จัดขึ้นโดยไทย HONDA ที่ต้องการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนวัยรุ่นในภาคใต้ ได้มาร่วมสนุกกับการสร้างสรรค์ผลงาน Content ทำคลิปลงโซเชียลมีเดียในสไตล์ของตัวเอง สะท้อนความเป็นตัวตน ภายในงานมีทั้งการออกบูธ photo studio บนแคทวอล์กนะครับรวมถึงบูธ content zone และกิจกรรมบนเวทีกับการโชว์ดนตรี โดยวงดนตรีของนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสงขลา แฟชั่นโชว์ การแสดงสินค้าของ HONDA และไฮไลท์คือโชว์จากศิลปินดัง บรรยากาศนี้ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับ เหล่าเยาวชนในพื้นที่ต่างเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ก็สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
นายปฐมพล ฤดีวศินผู้จัดการฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์และองค์กรบริษัทไทย HONDA จำกัดเปิดเผยว่างานติด TRENDFEST ครั้งนี้ครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม แล้วโดยทาง HONDA มีความประสงค์ที่จะให้กลุ่มวัยรุ่นได้มีพื้นที่รังสรรค์สิ่งที่ตนเองชื่นชอบสะท้อนผ่าน Content ต่างๆ และได้ร่วมสนุกไปกับได้ร่วมสนุกไปด้วยนะครับขณะนี้การแสดงสินค้ารถยานยนต์ของ HONDA เองก็มีการนำรถรุ่น Limited Edition ที่ได้ร่วม collab กับ Color Culture ของ พี พี Grid มาโชว์และก็จัดจำหน่ายด้วยนะครับซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั้งในไทยและต่างประเทศครับ